สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม อะไรวะ Spore นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ ใน part ที่8นะครับผม ใช่ปะวะ8ปะวะ เฮ้ย เดี๋ยวมัน8 8นะฮะ เอ้ย7เอ้ย เดี๋ยวผมขอคิดกัน ไม่รู้อะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าแบบน่าจะเป็น part ที่8นะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลย จากที่เราทำการ มีผู้บุกรุกแล้วอ่ะไอ้มาถึงแม่งเลยกูเลยเหรอทุกคนไปเอาอาวุธมาสองเผ่าเลยเหรอโอ้โห ใครจะไปรอดแล้วสองเผ่าอะ โจมตี ตายไปหนึ่งคนครับ โหหรือใครจะไปรอดวะดูแม่งมาดิ ปาหอกโลดนี่แหละ นี่แหละโจมตีเฮ้ยเพื่อนเราช่วยเว้ย เผ่าจิ้งหรีดมาช่วยครับ เรียกก็เสีย จริง เอาสิวะสิวะ ยังดีมีเผ่าจิ้งหรีดมาช่วยนะฮะ เผ่านี่เหลือ4โจมตีเลยแล้วกันเนาะ เหลือ4เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ด้วยความที่โกรธแค้นนะฮะเรา อันนี้จริงเราไม่สมควรที่ไปแค้นพวกเขานะแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูบุกเลยแล้วกันนะฮะ โจมตี ก่อนที่มันจะมีเยอะกว่านี้นะฮะโจมตีมันก่อนเอาแล้วฮะเริ่มตายอีก2แล้วครับเอ้ยจะรอดปะวะ น่าจะรอดอยู่ เอาเป็นว่ากลับฐานก่อนดีกว่าไหมเอาละสูสีมากครับตอนนี้ 1-1 แล้วฮะยังไงเชื่อมีผู้บุกรุกแล้วโอ้ แพ้แน่เลยอ่ะ นี่ก็เก่งเหลือเกินแพ้แน่นอนครับช่วงนี้ โอ้ยอย่างนี้ต้องโหลด save ใหม่ <laughs> โหลด save ใหม่อย่างด่วนเลยฮะดูแม่งบุกมาอีกแล้วโอ้ตายตายตายโอเค ทำการโหลด save <laughs> โหลด save ใหม่ก่อนนะโอเคครับก็กลับมาอีกครั้งนะเพราะว่ารู้สึก ไอ้พวกนั้นนี่แม่ง เดี๋ยวมันก็จะมาอีกนะฮะ <laughs> เมื่อกี้เราแพ้แน่นอนแล้วก็เลยโหลด save ใหม่แม่งเลย <laughs> ผมแม่งเถื่อนจริงเดี๋ยวเราเตรียมอาวุธที่เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อยหรือว่าเราจะไปผูกมิตรก่อน ผูกมิตรก่อนดีกว่านะ เอา ใครดีเจ้านี่เจ้านี่ เจ้านี่ เดี๋ยวเอาทุกคนมาไว้ตรงนี้ก่อนเอาตีชิงครับตีชิง เดี๋ยวเราไปผูกพันธมิตรกับ เผ่านี้จะมาไหนอะไปไหนอะ นี่ไงมาอีกแล้วครับ สองเผ่าเลย เอาไงดีเก็บเอาอาวุธก่อน โอเคโอเคไปเอาอาวุธทุกคนเร็ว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 มันมาแล้ว <laughs> ผมแค่ลองกดเล่นๆนะเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจ ทุกคนแม่งไม่โจมตีเลยนะ เดี๋ยวอาวุธก่อนทุกคนอาวุธก่อน เอ้ยโอ้โหสัตว์เราเว้ยสัตว์เราเว้ย โจมตี โอ้โหโอ้ยโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอ้ยเอาใช้เล่นน่ะใช้เล่นน่ะ มานี่มานี่มานี่ ตายไหมตายไหมตายแล้วครับ โจมตีครับโจมตีไอ้นี่จะทุบบ้านเราอย่างเดียวเลยแม่ง โอ้โหดูเดือดมาก เลือดพล่าน ไอ้นี่เดี๋ยวเราสร้างใหม่ได้เอาพวกนี้ก่อน เฮ้ยแตกไปแล้ว อุ้ย รู้สึกเผาแล้วนี่ไม่ค่อยมีเป็นพันธมิตรกับใครเลยนะฮะเนี่ย เอาไอ้ที่นี่จะเผาอย่างเดียวจริงๆเว้ย จะพอจะเผาไปก็เผาหมดเลย โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ยายโจมตี จะเผาบ้านกูเหรอไม่มีทางตลอด เข้าไป โอ้ย แย่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แย่มาก โอเค เอาทุกคนไปซ่อมบ้านก่อนนะครับพี่น้อง นี่ซ่อมแล้วอันนี้เรา ขอเพิ่ม ทรัพยากรก่อนนะ ซ่อมบ้านไปก่อน โอ้ยมันช่างโหดร้ายซะเหลือเกินคือรู้สึกว่าเผ่าพวกนี้จะไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะครับ ซึ่งผมกะจะไปคืนดีกับเขาแต่ว่า น่าจะไม่ไหวว่ะ ไอ้นี่รู้สึกจะเป็นศัตรูของเราเลย นะไอ้พวกนี้ก็ไป แจ๊ะแทน โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเผ่าสีชมพูนี่ มันอยู่ใกล้สุดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะขอมันเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะยอมไหม แล้วก็เผ่าสี เผ่านี้ก็ปล่อยแม่ไปก่อนนะฮะ เผ่านี้ด้วย อะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอเค สร้างเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านก่อน แล้วกลัวฝนตกทุกคน อ๋ออันนี้ได้อาวุธใหม่นะครับเดี๋ยวเราสร้าง ที่ตกปลาตรงนี้ ที่แม่งพังไปเมื่อกี้นะฮะ เจ็บแสบมากเจ็บปวดรวดร้าวมาก สามคนไปเอาเจ้านี่มา เดี๋ยว อีกสี่ไปเอาขุยนะฮะ โอ้ ไปคุยมาโอเค จะเอาบ้านที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้นะเขาน่าจะช่วยเราได้ดีที่สุดนะถ้ามีเผ่าอื่นบุกมา แต่เผ่านี้มันกวนประสาทว่ะ เอาลองไปเจรจาดูแล้วกันนะฮะ เว็บ เราต้องเสียค่ากำนันให้เขาด้วยเหรอ <laughs> โอ้โหเรื่องมากจริงๆ เป็นเผ่าที่ใกล้ที่สุดแล้วเดี๋ยวผมต้องพันธมิตรกับเขาก่อนเพราะเผ่าสองเผ่านี้มันอยู่ใกล้มันอาจจะเป็นแบบพวกพันธมิตรกันนะฮะเดี๋ยวมันจะทำลายหมู่บ้านเรา ได้ง่ายเกินไป <laughs> เราเอาอภัยให้นายเพื่อน จะได้บอกใช้ได้นะ ไปเก็บแล้วนะฮะ โอเค วันนี้เราไม่มาธรรมดาเรามาเพื่อเจรจาเฟ้ยไอ้น้อง อ่ะฮะ อ๋ออ๋อเต็มหมดเลย จะมีอะไรจัด ผมพร้อมแล้ว โอ้ ตึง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  โอ้10 คะแนนนะโอ้สุดยอด ถ้าเผ่านี้เป็นพันธมิตรก็คือ พวกอาวุธอะไรอย่างงี้นะฮะเราน่าจะได้เปรียบเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะเทพ อ่ะต่อเลย เอาให้เป็นพวกกันเลย เรามาขอคืนดีเฉย อ้าวกดผิดเลย ตึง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  โอ้ชิตเอาใหม่ ได้9นะฮะเกือบเต็มเมื่อกี้เรากดผิดไปครั้งเดียวเองเอาไหม ไม่ยอมแพ้เว้ยกดผิดทีเดียวไม่เป็นไร ตึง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 2 เอ้าทำไม รู้สึกมันจะไม่ได้ยินกันหรือเปล่าใช่ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวเรานี่ ตรงนี้เอาให้ได้ชัดๆเมื่อกี้ใส่มันตรงนี้มันบังนะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ยิน เอาแล้วเอาแล้วเอาเลย นี่ครับตรงนี้จะได้ยินหมดเลย นะ เดี๋ยวน่าจะได้ยิน โอ้ เพียวตาด เรียบร้อย เราเป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อนถึงน่าจะทำเราไว้เยอะ <laughs> แต่เราก็ให้อภัยแต่ไอ้สองเผ่านั้นต้องโดนนะครับ มันจะดีใจอะไรขนาดนั้นเนาะ เรียบร้อยได้ก่อกับน่าจะเป็นบ้านนะฮะเป็น บ้านใหม่ ไปแวบอ๋อ คุณทำให้เผ่าหมู่บ้านสีชมพูเป็นพันธมิตร เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเผ่าของคุณได้แกะรูปสลักประจำเผ่า ชิ้นที่2นะฮะโอเคมาต่อจากชิ้นที่แรกเลย อย่างนั้นก็ได้ของดีครับ แล้วก็บ้านใช่ไหม เอ้าอ๋อหลับโถนึกว่าตาย ไอ้ห่าน ผมนี่ตกใจเลย <laughs> สะดุ้งเยือกเลยเมื่อกี้ นี่ครับบินมาครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่บินได้ รู้สึกหล่อมาก ไอ้เจ้านี้ไปตกปลา เอ้ย2ตัวพอละ แล้วให้2ตัวนี้ไปตกปลาก่อนนะครับ โอเค นี่ตกปลาป่าวะตกปลานะฮะ อย่าเป็นแม่ตรงนี้นะครับตกปลาได้ คราวที่แล้วมันยังไม่ไปให้เพราะว่าเราออกก่อนนะครับ แล้วก็อีกที่เหลือไปไหนต่อ โหย <laughs> ร้องโหยเลยนะ เก็บผักไป เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอย่าทำการไม่อย่าดูเพื่อนกูไป หลบ หลบ โอ้ยอันตรายครับยานอวกาศเนี่ย พวกยานแม่งกวนประสาท เอ้ยทุกคนมาเฉลิมฉลองกัน ให้มันกินก่อนนะฮะ โอ้ยานอวกาศมันจะไปไหนวะ มาจากดาวอื่นเนี่ยเราจำยานเอาไว้นะเพราะว่าอาจจะเป็นยานที่เราอาจจะเจอในช่วงของจักรวาลก็ได้นะครับ ช่วงที่อยู่ในจักรวาล อันนี้เป็น สำรวจอารยธรรมอยู่ มากินมากินอย่านะ อย่านะ พวกนี้แม่งพิเรนซะด้วย แม่งชอบดูนั่นไงเพื่อนเดมอนโอ้ชิต เดมอนกูไปแล้วอย่าดูดเพื่อนกูไปอีกไม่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  โอ้เดมอนไปแล้วไอ้สัส โอ้เศร้ามาก เศร้าเสียใจ ยังอีกยังวนอีก ยำยำ ไอ้เจ้านี่มันกินอาหาร มา เฮ้ยฆ่าแม่งเลยดิเนี่ยอย่าเฮ้ ไอ้พวกนี้แม่งกวนประสาทมากครับ เราต้องตกปลาหาอาหารหาพืชแล้วก็ไปเลี้ยงสัตว์ใหม่เนี่ยนะมันใช่เรื่องบอก โอ้น่าสงสาร มันเอาสัตว์เราไป ทดลองนะ ชั่วร้ายมาก อันนี้เก็บพืช เอ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้พวกนี้ไปเอาหอกนะฮะเดี๋ยวเราไปล่าสัตว์กัน เอ้ยเผ่าสีน้ำตาล เดินทางเพื่อมอบของขวัญนะโอ้ดีดี ดีอย่างมากมายเลย เฮ้ยมึงต้องมาตกปลาไม่ใช่บ่อ ไอ้พวกนี้ต้องตกปลาไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โหงงกับการบังคับอะครับ บังคับนี่งงมากเลย เดี๋ยวต้องไปตกปลานะ อันนี้ก็ไปล่าสัตว์นะครับไอ สัตว์พวกนี้ โจมตี เอาเนื้อมันมาให้ได้ เฮ้ย ดีมากเดี๋ยวเรา ต้องให้ของขวัญกับพวกนี้ด้วยนะครับ ปฏิสัมพันธ์ที่ดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ๋อเฟียวโคตร โอเค เรียบร้อยบริ ไปเอาเนื้อมา เดี๋ยวมาล่าสัตว์ต่อนะ ไอ้สองเผ่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะว่าเราสมควรจะเอาเผ่าไหนดี อันนี้จะเป็นพวกขวานเหรอ เน้นการโจมตีเหรอแล้วก็คุย มีคุยด้วยนะฮะ นี่เป็นไร อันนี้จะเป็น คบเพลิงมีกุ้งกลิ้งนะครับ มี2อัน ใช่ว่าเรามีน่าจะมีไอ้นั่นใหม่มาแล้วนะครับไอ้ อุปกรณ์นะจริงด้วยว่ะ เป็นที่เก็บอาหารเหรอ น่าสนใจ จัดไปวางไปอ๋อเฟียวโคตร แล้วก็อันนี้เป็นอะไร พยาบาลนะครับ เป็นขุยอันนี้ขุยต้องการมาก ขุยนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราได้ขุยแน่ๆเราต้องใช้นะครับ อันนี้มันคืออะไรที่เก็บอาหาร คืออะไรอ่ะ เอ๊ะมันคืออะไรครับ นี่ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรเหมือนกันเฮ้ยเรามีที่ว่านขี้ป่ะ ไม่มีว่ะเต็มอ่ะ โอ้เสียดายมากเลย น่าฉงฉานนะ ช่วงนี้มันคืออะไรเรายังไม่รู้เลยนะ <laughs> มัน ที่ซอยผลไม้ What the ผมงงอะเนี่ยที่ซอยผลไม้มันคืออะไร โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเจรจากับ กลุ่มไหนดี กลุ่มทีเร็กดีกว่านะ ไอ้ต้นไม้กินคนแม่งชอบมาเผาบ้านเรานะฮะ มันต้องโดนนะครับจริงๆวันนี้ <laughs> จะเอาให้ได้ จะเล่นไม่ให้ยับ โอเคทุกคน มากินอาหารก่อนเดี๋ยวจะเดินทางกันแล้ว กุกกิ๊กกุกกิ๊กเดินมาแล้วอยากรวดเร็วมีการแบบ แบบเล่นความเร็วอะไรอย่างงี้ได้ไหมอยากเร่งมากเลย แล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำอันนี้เราก็จะสามารถแบบ ฟื้นฟูบ้านให้เราดีขึ้นนะครับแบบ ใหญ่ขึ้น ยำยำยำ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะแบ่งก่อนอันนี้ถ้าเป็น3 2มันต้องเกิดมาคนหนึ่ง ท่านั้นเอานี่เอาเป็น คุย แล้วก็ อีก2จะเป็น นี่เป็นขุยโอเค ไม่ใช่ขุยเขาเรียกว่าอะไร เป็นแตรนะฮะแล้วก็เจ้านี้จะเป็น ชิงกระชุบกระฉับนะครับ โอเค ไปหมู่บ้านสีเขียวนะครับเป็นทีเร็กนะครับผมไทโนซอรัสนะฮะ <laughs> โคตรน่ารักเลย ไป ทุกคนไปวันนี้เราต้องมีพันธมิตรที่เยอะๆนะ เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงอารยธรรมแบบการเมืองที่แท้จริงแบบที่เป็นรถถังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่โคตรยุ่งยาก โอเคเสียอาหารให้เขา มาแล้ว <laughs> มาแล้ว หรือว่าเราจะไม่โจมตีคนอื่นเลย เราจะเล่นสายนี้ได้ไหมแบบสายไม่เถื่อนดิบอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจมากเลยเฮ้ยไม่เอาหมู่บ้านสุดท้ายแม่งต้องโดนนะบอกให้ ด้วยความปรารถนาดีจากไอซ์เลย เย้ มารับทีใครก็ได้ เรานี่ครับเราต้องวางให้เขาเห็นมันถึงจะหยิบนะเรื่องมากที่ผ่าน <laughs> ไม่ต้องเก็บ เฮ้ย โอ้ตกใจ มา อ๋อ อ๋อ ธรรมดาที่ไหนดู เรียบร้อย 10 คะแนนเต็ม <laughs> เย้โหเนี่ย เหมือนประกวดThailand Got Talent เลยนะครับ Talent มาต่อไอ้นะไม่เหมือน <laughs> เหมือนป้าบูเลย <laughs> ตึงตึงตึง ตามจังหวะเพลงครับ โอเค อ๋อแล้วอีกนิดเดียว เรียบร้อยวู้ฮู้ พบเผ่ามาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ยาวไปอ่ะจริงๆมีเผ่าใหม่ด้วยนะฮะเมื่อกี้มันขึ้นเตือนอยู่ ผมจะเล่นจนทุกเผ่าเป็นเพื่อนเราหมดเลยแล้วกัน ไม่ก็เละไปสักเผ่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สะใจโว้ย วู้ฮู้ เผ่าไปกันแล้วปิ้งชนเผ่าสีเขียวนะครับ เผ่าหมู่บ้านสีเขียวได้กลายเป็นพันธมิตรร่วมสาบานของคุณ เสารูปสลักของพวกอะไรวะ ของพวกนั้นจะแสดงถึงความเป็นมิตรภาพและพวกนั้น มันแปลกๆนะ และพวกนั้นจะสามารถใช้เครื่องมือและเครื่องแต่งกาย ร่วมกับเผ่าของเราได้ ใช้พวกนั้นได้จากเครื่องมือจัดการเผ่า ไอ้พวกนั้นที่ว่าน่าจะเป็น เครื่องแต่งกายนะครับ ซึ่งก็ โอเค หมู่บ้านเราก็เปลี่ยนแล้วหูย มีปล่องไฟด้วยไงหล่อไหมล่ะ ฟีบออกมาเป็นไง โอ้โหย มีอิฐปูนขึ้นมาแล้วนะฮะ พอของคุณกำลังพัฒนา อะไรวะ อะไรวะ พัฒนา ลุดหน้า <laughs> อะไรของเขาอะลุดหน้า พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กระท่อมของคุณขยายขนาดขึ้นอีกและ อีก และสามารถรองรับประชาโอ้12ตัวนะครับใช้ได้ที่ไหนอ่ะ อ๋อเป็นเริ่มเป็นของช่วงของอิฐปูนเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> สัตว์เราก็หายไปแล้วนะ ไปดูที่ว่าเผ่าใหม่มาเพิ่มอีก2เผ่าใช่ไหม เป็นของ หมู่บ้านสีม่วงนะครับผม จะเป็นตัวอะไรมาดูกัน เป็นเผ่าอารยธรรมเรานะ เป็น <laughs> กบสองขา <laughs> มึงดูดิ <laughs> ดูทำท่า <laughs> อีกอีก ต่อไปครับชนเผ่าสีน้ำเงินเขียวนะฮะ เป็น อ้าว อันเดียวดีกว่า อ๋อ เพิ่มมาแค่เผ่าหนึ่งนะครับ ใครบุกอีกอ่ะ ใครบุกอีกสี อีกแล้วเหรอนาย ผมว่านายต้องโดนแล้วล่ะเผ่านั้นนะฮะ ทุกคน ไปเอาอาวุธ ออกอาวุธ ออก เริ่มมาแล้ว เริ่มมาเป็นแนวนะ เอาแล้ว ออกอาวุธแล้วครับตอนนี้ เร็ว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 มันมาแล้ว หัวหน้าเผ่าไปนู่น หลบหนี เฮ้ย เพื่อนเราจะตายอะครับ หนีก่อนเลย หนีก่อน เพื่อนเราหนีก่อน หนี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 ไปไปไปหนีหนีหนี โอ้ผมนี่บินว่อนเลยนี่ครับ ตอนนี้ก็โจมตีนี่ไป ใครใกล้ตาย หนีไปหนีไปโอเคมีไหมใครตาย โจมตีแม่งเลยย่า เรียบร้อย โอเค โอ้ยเกือบตายเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวไปซ่อมก่อนซ่อมบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าดูดีนะครับในช่วงนี้ คือชนเผ่าเรากำลังพัฒนาขึ้น อะไรวะ Naughty Solid คือเหี้ยอะไร เราจะเป็นตัวของเรานะฮะตัวเต็มใบแล้วโอเค อ่ะ รักษาบ้านให้เรียบร้อย รู้สึกจะโดนหนักเหลือเกินช่วงนี้ อาหารก็ไม่มีด้วยนะฮะ เฮ้ยมากินก่อนมากินก่อน โอเคครับ เดี๋ยว ก็จบแล้วครับ คลิปทีนี้ก็รู้สึกว่าจะเกือบ30นาทีแล้วแม่งนานเหมือนกันนะ แล้วก็พูดอีกเรื่องนึงนะครับ ผมจะพูดแม่งทุกคลิปเลย ถ้าใครแม่งไม่ได้ฟัง <laughs> คือจะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดแต่แรกเลยเรื่องนี้นะฮะ คือเมนแรกเมน2เมน3ครับ เมนได้นะฮะ อันนี้จริงเรื่องนี้ผม พูดไปตั้งแต่คลิปของ อะไรวะ Five Nights 4นะครับ แต่คงตอนสุดท้ายยังไม่มีใครฟังนะฮะ เอาคลิปนี้แหละผมว่าน่าจะมีคนดูจบอยู่นะฮะ คือ เมนแรกได้นะครับ พูดเป็นแรกปุ๊บ แล้วก็เขียนว่า เขียนอะไรก็ได้ที่เป็นแบบ สนุกจังอะไรอย่างงี้นะ เขียนประมาณนี้คือเขียนนอกเหนือจากคำว่าเมนแรกเมน2เมน3ครับ เขียนเมนแรกปุ๊บแล้วก็เขียน ข้อความอีกนะครับ ที่แบบที่ผมฟังรู้เรื่องนะฮะ แบบอยู่ดีมาเป็นแรกก็ยืนงงอะไรเป็นแรกวะนะฮะ บอกด้วยว่าเป็นไงบ้าง แบบพวกเมนแรกครับ สนุกจังพี่เอาอีกนะพี่อะไรอย่างงี้นะฮะ อันนี้พอดูได้นะฮะ ก็คือแบบอย่างน้อยว่าก็รู้ว่าคุณจะสื่อถึงอะไรนะฮะ มันดูดีขึ้นไง เมนแรกแล้วก็พิมพ์ไอ้ นั่นด้วย แสดงความคิดเห็นด้วยมันจะดูดีนะฮะ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่ง ไอ้เมนแรกเมน2นะครับ อันนี้เป็นมารยาทที่ดีนะครับ ทำได้แต่ก็ดีนะฮะ <laughs> โอเค ก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ yeah.